สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวการฉีดโบ โบ โบรักสีดำโบรักโบรักสีดำ <laughs> เพื่อทำให้หน้าตึงตึงนะครับ ก็เฉยๆอยู่นะทุกคนเหมือนแบบ มดกัด มดกัด ฮัลโหลกาย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง CNTChannel นะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการ เรื่องของเรื่องของใคร เรื่องของเราเรื่องของเธอหรือเรื่องของคนอื่นอ่ะไม่ใช่เนาะ กลับมาพบกับรายการเรื่องของ เรื่องของ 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 ศัลย์นั่นเองนะครับเนาะ เนื่องจากห่างหายกันไปนานนะครับก็มีแฟนๆเนี่ย กลิ้งกลางกลิ้งกลางมาบอกครับครับว่าไม่มีการรีวิวไม่มีทำศัลยกรรมอัปเดตอะไรเพิ่มแล้วหรอนะครับเนาะซึ่งวันนี้ท็อปแท็บก็จะมีข่าวสารอัปเดตนะครับมารีวิวมาเล่าประสบการณ์เหมือนเช่นเคยเออเคยนะเคยนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนู้นนะครับเราก็ได้รีวิวการทำจมูกสามซีรีส์ไปแล้วใช่ไหมสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวการทำ ฉีดโบ โบ โบโบรักสีดำโบรักโบรักสีดำ <laughs> ไม่ใช่นะครับเนาะก็คือวันนี้จะมารีวิวการฉีดโบท็อกซ์นะครับเพื่อทำให้หน้าเต่งตึงต่างๆนะครับเนาะ ก็คือว่าเรื่องของเรื่องนะครับเนาะไม่ได้ตั้งใจที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปฉีดโบท็อกซ์แต่อย่างใดนะครับแต่เนื่องจากเรานะครับ ท็อปแท็บเนี่ยทำจมูกแล้วครบสามเดือนใช่ไหมจากนั้นก็ไปอะไรนะตรวจที่คลินิกนะครับอยู่ๆพนักงานเอาอีกแล้วพนักงาน พนักงานก็คือสุยสุยสุยนะครับสุยให้ท็อปแท็บเนี่ยฉีดโบท็อกซ์เพราะว่าท็อปแท็บเนี่ยเป็นคนที่ ยิ้มนะครับเขาเรียกว่ายิ้ม smile เนี่ย ก็คือเป็นคนยิ้มที่จะมีแบบ รอยตีนกาใช่ไหมครับเขาเรียกว่ารอยตีนกาไหม ที่มันจะออกด้านห่างห่างห่างคิ้วเนี่ยทำให้ดูแก่แก่แก่ กว่าวัยที่เราเป็นนะครับดังนั้นนะครับเราต้องมีการฉีดโบท็อกซ์เข้าไปเพื่อทำให้หน้าเต่งตึงพนักงานก็บอกสรรพคุณต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นให้หน้าตึงดูอ่อนเยาว์ยิ่งฉีดยิ่งแบบดึงดังปึงปังอะไรดังนั้นท็อปแท็บก็ตัดสินใจอยู่แป๊บหนึ่งก็คือแบบ ตึ๊ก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 ก็คือเริ่มทำนั่นเองนะครับ ไม่พลาดเจ้าแพรก็ทำการฉีด Botox ไปเลยจ้า ตอนนั้นไม่รู้กี่ซีซีหรือ unit เนาะเพราะว่ามันเป็นโปรไงแค่ หนึ่งพัน บาทเองเป็นโปร Botox หางตาสองข้าง หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปรีวิวการทำอะไรต่างๆเนี่ยสรรพคุณของ Botox ก็คือทำให้หน้าของเราเนี่ยเต่งตึงนะครับ เมื่อฉีดนะคะหมอก็จะใช้เข็มไปฉีดอ่าไปอ่าอะไรนะ <laughs> ไปเก็บเก็บตัวยานะครับ จากนั้นก็มาฉีดที่บริเวณหางตาตรงนี้เนาะถ้าใครคุ้นเคยกับ การจิ้มหน้าฉีดเข็มฉีดสิวเนี่ยก็จะคุ้นเคยดีนะครับ หรือว่าไปบริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ยฉีดวัคซีนเนี้ยก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับเนาะดังในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เมื่อฉีดไปก็เฉยๆอยู่นะทุกคนเหมือนแบบ มดกัดมดกัด อ่าเมื่อฉีดเสร็จแล้วนะคะมันจะไม่เห็นผลทันทีนะมันต้องใช้เวลาเออ ระยะเวลานะครับสักประมาณ หนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับ Botox มันถึงจะซึมเข้าไปแล้วก็แบบทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเต่งตึงขึ้นได้นะครับเนาะ อ่าส่วนต่อไปนะครับสำหรับข้อวิธีการในการปฏิบัติตัวหลังฉีด Botox นะครับก็มีอยู่ว่า หนึ่งห้ามนอนราบนอนแบบ กับที่นอนอ่ะเป็นระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพราะว่า อ่า Botox ของเราเนี่ยอาจจะมีการแบบไหลไปนั่นไปนี่ไปนู่นไปเรื่อยนะครับ <laughs> อาจจะไหลไปจ่ายกาดได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าขออนุญาตโปรโมทรายการสักหนึ่ง <laughs> ข้อที่สองเลยก็คือห้ามกดบริเวณที่เราฉีด Botox เด็ดขาดนะคะถ้าแทบฉีดที่หางตาใช่ไหมก็ห้าม กดเด็ดขาดนะครับเนาะเพราะว่าเนื้อยาของมันอะ อาจจะไหลไปผิดที่เปลี่ยนจุดไปทำให้บริเวณหูตึงแทนเนี่ยเพื่อนเรียกไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือท็อปแท็บเป็นบ่อยนะครับเนาะ ข้อที่สามเลยก็คือควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอ ฮอล์ แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะทำให้มีฤทธิ์ไปฆ่าเชื้อต่างๆเนาะก็อาจจะทำให้เนี่ย Botox ของเราเนี่ยเสื่อมสภาพลงได้ข้อที่สี่เลยก็คือห้าม เลเซอร์ทรีทเมนต์หรือซาวน่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ความร้อนต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้ Botox ของเราเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะครับยิ่งโดยเฉพาะแล้วก็คืออ่าอะไรนะ อากาศของเมืองไทยเนี่ยเป็นปัญหาอย่างมากเลยต่อ Botox ของเรานะคะเพราะว่าความร้อนมันจะทำให้ละลายได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นไม่ควรอยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนหรือซาวน่าหรือเลเซอร์สิ่งต่างๆเด็ดขาดนะครับเนาะ แล้วข้อที่ห้านะครับถ้ามีปัญหา แดงฟกช้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดจากการแพ้ <laughs> อาจจะเกิดจากการแพ้ Botox ได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพรีวิวนะครับก่อนทำและหลังทำนะท็อปแท็บการันตีว่าได้ผลแน่นอน ไม่ถึงกับ นะครับได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาของมันเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สาม หก และ แปด เดือนแล้วแต่ชนิดของ Botox ด้วยนะครับถ้าเป็น Botox ของเกาหลีน่ะก็จะอยู่ได้น้อยลงเนาะแต่ถ้าเป็นของ ยู เอส เอ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะใดๆก็ลองไปทำกันดูนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่อยากหน้าตึงตึงนะครับ ถ้าไปทำแล้วได้ผลยังไงเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกท็อปแท็บกันด้วยนะคะเผื่อท็อปแท็บจะไปเติมบ้างอะไรเงี้ยใครมีโปรเด็ดๆก็มาแนะนำให้ท็อปแท็บฟังบ้างนะคะเพราะว่าอยากทำอีกไม่ไหวแล้วแม่นะครับสำหรับวันนี้รายการเรื่องของศัลย์ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับ ช่อง CNTChannel แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายกรู